มาเกี่ยวหญ้าให้น้องสบายแก้ว สบายทอง สบายเงินจ้า สิเอาได้บ่นี่พ่อแม่พี่น้อง อยู่ในหนองน้ำทั้งย่านน้ำ
ไปทางพุ่นเป็นจั่งใดพุ่นมีหญ้าบ่
<laughs> มากับคุณยายจ้า มาเกี่ยวหญ้าซอยสาวจีจี้ในเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า ให้ได้สิกอเอาได้ ทั้งย่านน้ำน้ำอยากเลิกแน่อยู่เด้อจ้ะนี่น้ำประปาตำบล ของตำบลจะมีหลายหม่องอยู่จ้ะมี สิบ่ หกเจ็ดบ่อพุ่นบ่เพิ่นจกเป็นล็อกเป็นล็อกไว้จ้ะ ผู้ใดมีงัวมีควายเพิ่นก็มาเกี่ยวเอาหญ้าอยู่นี่แหละจ้ะช่วง หลังปีใหม่ไปฮอดสงกรานต์ไปฮอดปุละเดือนหกปุละจ้ะมีไปเรื่อยๆเพราะว่า มันเป็นหนองน้ำน้ำประปาจ้ะอยู่ริม จะมี หญ้า มาซอยสาวจีจี้เกี่ยวหญ้าเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า